I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลช็อกตาตั้งเมื่อวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ตั้งค่าตัวอาดามา ตราโอเร่แบบสุดโหดที่ 135 ล้านปอนด์ สโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อด้วยการตั้งค่าตัวของอาดามา ตราโอเร่กองกลางตัวเก่งของทีมไว้สูงลิบลิ่วถึง 135 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นการแสดงเห็นว่าสโมสรของเขาไม่มีความคิดที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ รายงานนี้มาจาก The Sunday Times ว่าสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะเก็บตัวอาดามา ตราโอเร่ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในระยะยาวด้วยการตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 135 ล้านปอนด์เพื่อกันท่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะดึงนักเตะสเปนรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ โดยณตอนนี้อาดามา ตราโอเร่กองกลางของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ในวัย 24 ปีนะครับมีสัญญาเหลืออยู่กับต้นสังกัดถึง 3 ปีเต็มจึงทำให้ณตอนนี้ทางสโมสรวูฟไม่มีความจำเป็นหรือถูกบังคับให้ทีมต้องขายเขาออกจากทีมแต่อย่างใดและในฤดูกาลหน้าตราโอเร่จะยังคงอยู่กับทีมแคว้นเวสต์มิดแลนด์ต่อไปโดยณตอนนี้นะฮะสโมสรที่แสดงความสนใจอาดามา ตราโอเร่อย่างชัดเจนนอกเหนือจากลิเวอร์พูลนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยกุนซือโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการนำอาดามา ตราโอเร่มาแทนในตำแหน่งของเลรอยซาเน่ที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับบาเยิร์นมิวนิกโดยค่าตัวของเลรอยซาเน่นั้นนะครับทางด้านแมนซิตี้น่าจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในค่าตัวของอาดามา ตราโอเร่นั่นเองแต่หลังมีข่าวนี้ออกมาก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กล้าทุ่มเงินมหาศาลกับดีลนี้หรือไม่แต่สำหรับลิเวอร์พูลนะฮะค่าตัวมหาศาลแบบนี้รับรองว่าลิเวอร์พูลใส่เกียร์ถอยหลังอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหถึง 135 ล้านปอนด์เลยทีเดียวโหดโพดอดัม ลาลาน่าตั้งเงื่อนไขหากย้ายซบทีมใหม่ต้องได้สัญญา 4 ปีโดยมีทางไบรตันพร้อมรับเงื่อนไขนี้อดัม ลาลาน่านะครับกองกลางจอมม้วนของลิเวอร์พูลเปิดเงื่อนไขในการย้ายทีมของเขาในช่วงหน้าร้อนนี้ว่าเขายินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมให้กับทีมที่พร้อมยื่นสัญญาจำนวนไม่ต่ำกว่า 4 ปีให้กับเขาและนี่คือสัญญาฉบับสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้วตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าจบฤดูกาลนี้อดัม ลาลาน่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนโดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่คิดที่จะส่งอดัม ลาลาน่าลงสนามอีกแล้วในฤดูกาลนี้เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นกับตัวนักเตะได้โดยก่อนหน้านี้ทางสโมสรก็เป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวอดัม ลาลาน่าไปร่วมทีมก็คือเลสเตอร์ซิตี้ที่คุมทีมโดยเจ้านายเก่าเบรนแดน โรเจอร์แต่ตอนนี้อาจไม่แน่เสียแล้วนะครับเพราะทางเลสเตอร์ซิตี้อาจไม่กล้ายื่นสัญญาระยะยาวให้กับอดัม ลาลาน่าจึงทำให้ณตอนนี้ชื่อของไบรตันได้กลายมาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวอดัม ลาลาน่าไปร่วมทีมแล้วณตอนนี้ โดยทางเกรแฮม พอตเตอร์นะครับผู้จัดการทีมไบรตันกำลังให้ความสนใจในตัวของอดัมลาลาน่าเนื่องจากนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์หน้าและประสบการณ์ของอดัมลาลาน่าที่พาทีมลุ้นแชมป์และเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลยุโรปมาแล้วจึงเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆสำหรับทีมกลางตารางอย่างไบรตันในการสร้างทีมยุคใหม่ให้มีโอกาสมีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในถ้วยใบเล็กในอนาคต โดยทางด้านเกรแฮม พอตเตอร์นะครับก็พร้อมที่จะมอบสัญญาจำนวน 4 ปีให้กับทางด้านอดัมลาลาน่าที่มีอายุครบ 32 ปีให้พิจารณาโดยถ้าหากอดัมลาลาน่าเซ็นสัญญาจำนวน 4 ปีกับทางไบรตันก็จะทำให้เขาอยู่ค้าแข้งจนถึงอายุ 36 ปีเลยทีเดียว โดยนับตั้งแต่อดัมลาลาน่าย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2004 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ในยุคของเบรนแดน โรเจอร์เจ้าตัวก็มีการลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 83 เกมเท่านั้นตลอดอายุการค้าแข้ง 6 ปีในถิ่นแอนฟิลด์โดยทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าตอนนี้ทีมนกนางนวลไบรตันเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวอดัมลาลาน่าไปร่วมทีมแต่ทางเลสเตอร์ซิตี้ก็เชื่อว่าพวกเขาก็สามารถปิดดีลอดัมลาลาน่าได้อย่างแน่นอนก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจบฤดูกาลนี้อดัมลาลาน่าจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมใดนะฮะโอ้โห ได้ใจแฟนหงส์ฮาวิเอเลียตเผยแม้ว่าเขาจะไม่รับเหรียญแชมป์แต่เขาก็จะฉลองกับทุกคนในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูล จากคำเมื่อวันก่อนนะครับที่ทางแอดมินได้เสนอข่าวไปว่าเจ้าหนูฮาวิเอเลียตนั้นหมดสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วเนื่องจากลงสนามไม่ถึง 5 แมตช์จึงทำให้เจ้าตัวอดรับเหรียญแชมป์ตามกฎของพรีเมียร์ลีก โดยในวันนี้นะฮะตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ลงข่าวว่าฮาวิเอเลียตได้โพสต์อินสตาแกรมเกี่ยวกับเรื่องราวการชวดคว้าเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าฟังไปว่า แม้ว่าผมจะไม่รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ผมก็จะอยู่ฉลองแชมป์กับทีมในคืนวันพุธและจะอยู่ในฐานะผู้สนับสนุนหรือแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลในค่ำคืนอันยิ่งใหญ่นี้ ผมคงจะไม่จำเป็นต้องนึกถึงเรื่องเหรียญรางวัลให้มากนักเพราะผมเพิ่งอายุ 17 ปีแม้ว่าผมจะไม่ได้เหรียญแชมป์เหมือนกับทุกคนแต่ผมก็จะร่วมยินดีและยกถ้วยแชมป์ร่วมกับทุกๆคนมันไม่เกี่ยวกับผมแค่คนคนเดียวแต่พวกเราคือทีมดังนั้นผมจะฉลองในฐานะผู้สนับสนุนของทีมร่วมกับแฟนๆทุกคน โดยณตอนนี้นะครับนักเตะดาวรุ่ง3คนที่ยังลงสนามไม่ครบแต่ก็ยังมีโอกาสสะสมให้ครบ5เกมก็คือเคอร์ติส โจนและเนโกวิลเลียม ที่มีโอกาสพลาดรับเหรียญเหมือนกับฮาวิเอเลียตหากไม่ถูกส่งลงสนามใน2นัดสุดท้ายของฤดูกาล โดยทางนั้นเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่ามันเป็นกฎที่บ้ามากมีผู้เล่นทุกคนที่พยายามจะทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วจะพลาดการรับเหรียญแชมป์กฎที่บอกว่าผู้เล่นต้องลงสนามอย่างน้อย5ครั้งจาก38นัดตลอดทั้งฤดูกาลผมว่ามันไร้สาระแต่ทุกคนควรได้รับเหรียญจากความพยายามที่ทำร่วมกันมาเมื่อทีมชนะเราก็ต้องชนะร่วมกันถ้ามีนักเตะหรือทีมงานคนใดคนหนึ่งไม่ได้รับเหรียญเดี๋ยวผมจะทำเหรียญแชมป์ของผมไปให้พวกเขาเองนะฮะเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้ายสุดยอดไปเลยนะครับบอสไม่เคยลืมพวกเราเลยนะฮะ เหตุผลง่ายๆ นิโคลา อเนลกาเปิดเผยสาเหตุไม่เซ็นสัญญาถาวรกับลิเวอร์พูลเมื่อ 20 ปีก่อน นิโคลา อเนลกานะครับอดีตหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่เขาไม่เซ็นสัญญาถาวรกับลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโก้อเนลกาย้ายมาเล่นกับหงส์แดงในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น 2001-2002 ในยุคของเชราร์ด อูริเย่ด้วยสัญญายืมตัว และสามารถช่วยให้ทีมคว้าอันดับที่ 2 ผ่านไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เซ็นสัญญาถาวรกับทีมโดยเจ้าตัวออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญในเรื่องนี้ว่า เมื่อมองย้อนกลับไปผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สวมเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เป็นสโมสรตำนานและได้รับรู้ถึงความมหัศจรรย์ของสนามแห่งนี้รวมถึงแฟนบอลของพวกเขา มันเป็นเรื่องง่ายที่ไม่เซ็นสัญญาถาวรกับลิเวอร์พูลที่มันไม่เกิดขึ้นก็เพราะเชราร์ด อูริเย่ต้องการจ่ายเงินค่าเหนื่อยผมน้อยกว่าที่เคยได้รับมันเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้แต่คุณต้องพูดมันออกมาอาเนลกากล่าวทิ้งท้าย โรโบขอบคุณ JK เชื่อในฝีเท้าจนทำให้มีวันนี้ได้ แอนดรู โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายสายบวกรู้สึกขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปในอย่างของทีมที่เชื่อในความสามารถของเขาและตัดสินใจเซ็นสัญญาเขาจากฮัลซิตี้มาอยู่กับลิเวอร์พูล โรโบนะครับย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 จากนักเตะในทีมตกชั้นในเวลานี้กลายเป็นแข้งตัวหลักของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นถึงกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์อีกด้วย ความเชื่อในการเซ็นสัญญากับผมนั่นคือเรื่องแรกและสำคัญสุดการมาจากสโมสรที่ตกชั้นผมไม่คิดว่าจะมีแฟนๆที่ตื่นเต้นกับการมาของผมเหมือนกับโมซาลาห์หรืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนที่ย้ายมาในเวลาเดียวกันโรเบิร์ตสันกล่าวผู้จัดการทีมเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวผมที่สามารถพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีและผมดีใจนะครับที่เขาเห็นแบบนั้นมันใช้เวลา 3-4 เดือนแรกหนักหนาสาหัสอยู่ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเขามันก็เป็นเหมือนกันในตอนนี้แหละ เขายังคงเฝ้ามองการแก้ไขพัฒนาให้ผมทุกวันในการซ้อมและเขาก็ยังมองในการทำงานให้ผมเป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิมเหมือนที่เขาทำอยู่ในตอนนี้แหละดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเขานั้นน่าเหลือเชื่อเลย มันยาวนานต่อเนื่องเพราะเขาช่วยพัฒนาการเล่นของผมเขายังแนะนำแก่ผมในฐานะคนคนหนึ่งอีกด้วยนั่นคือสิ่งที่คุณมองหาจากผู้จัดการทีมของคุณผมไม่มีอะไรจะขอจากเขาไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ผมไม่คิดว่าจะมีนักเตะคนไหนด้วยนะครับที่เรียกร้องอะไรจากเจอร์เก้นคล็อปอีกผมหวังว่าเขาจะอยู่ที่นี่กับพวกเราไปอีกนานๆหลายปีนะฮะโอ้โหรักบอสจังเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับก็ฟังกันยาวๆนะฮะก็อย่าลืมนะครับวันพุธที่ 22 กรกฎาคมเรามาชูถ้วยด้วยกันนะครับสำหรับ The Kop ทั่วโลก
My head is heavy, let me lay it down. Into your love, I would love to drown. I need that Story I used to hear, to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your